ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทางช่องอาร์มเชลล์พิกุลศรีครับผมมื้อนี้ อาร์มเชลนะครับกสิมารีวิวแคนของอาจารย์ต๋องเส้นเดิมครับผมตัวนี้เป็นแคน คีย์ E minor ครับผม ความยาวกับประมาณ3ศอกครับพี่น้อง3ศอกกว่าๆเหลือมืออยู่ประมาณส่ำนี้นะครับ ไม้นะครับความหนาของไม้กับพี่น้องกับเบิ้ง เป็นไม้จากภูพานนะครับพี่น้อง ไม้จากภูพาน ลูกทำไมใหญ่บ่กะ ก็บ่ได้ใหญ่หลายนะครับกับประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับเต้าไม้ ดูนะครับเบิ่งจากการใส่สีแล้วน่าสิบ่ได้ใส่ มาบ่ได้ใส่ยูรีเทนนะครับเป็นการใส่ อิหยังสักอย่างนี่แหละผมก็บ่ฮู้นำเพิ่น ครับเฮ็ดแล้วบ่ทันได้ดีนะครับเพราะว่าบ่ทันได้มัดเคียยานางครับผม ตัวนี้เป็นคีย์ E minor ครับผมเดี๋ยวฟังเสียงทางใหญ่ครับ นะครับนี่ทุกลูก <coughs> อันนี้รถแล่นไกลครับพี่น้องบ่เกี่ยวกัน ฟังทางหน่อยครับ ฟังสุดคะแนน กับโป้ไส้ นะครับอันนี้ฟังเสียงนะครับพี่น้อง นี่คีย์ E ครับผมพวกนี้ก็อีกดวงหนึงนี่ก็คีย์ E คือกันครับอันนี้บ่ทันได้มัดเคียยานางคือกันนะครับเขาก็สิเดี๋ยวใหม่ๆนะครับบ่ทันได้แต่งเสียงดี ปานใดเดี๋ยวฟังตัวนี้ก็คีย์ E นะครับ อันนี้แคนใหญ่นะครับจัดอยู่ในหมวดแคนใหญ่แต่ว่าเสียงนี่ใสปานแคนน้อยนะครับพี่น้อง คันใส่ลำนี่ก็ พอดีมับเลยนะครับ เดี๋ยวมาที่นี่ฟัง <coughs> อันนี้อยู่ในหมวดแคนน้อยนะครับเป็นแคนคีย์ G minor ครับผมความยาวก็2ศอกกับอีกคืบหนึ่งนะครับ ไม้ลักษณะไม้ภูพานคือกันครับผมหนาเตอะเลย นะครับ ไม้ดูเห็ดเต่านะครับผม ฟังเสียง นะ คีย์ G ครับผม ยาวเป็น C นะครับ สำหรับหมอลำผู้ชายสนใจกัน ลองติดต่อผมมาก็ได้ครับผม ราคากันเองที่สุดในสามโลกครับผม ขอบคุณครับ